สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำวังบอนค่ะทุกคน
มาเที่ยวอีกแล้วมาเที่ยวอีกแล้ว ตอนนี้ก็พาลูกมาเดินเล่นนะครับ
นี่
ผีเสื้อไหมคะลูก ผีเสื้อ นี่ ชอบไหมลูก ท่าอะไรของคุณนะฮะ นะคุณนภรักษ์ ผีเสื้อใช่ไหมคะ เห็นไหม
ใช่
ลินชอบผีเสื้อตบมือลูกผีเสื้อใช่ไหมคะ ไหนผีเสื้ออยู่ไหนคะ มีสองตัวใช่ไหมคะเออใช่ บ๊ายบาย The wheel on the bus go round and round all through the town คนเก่ง ติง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  ติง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 ดีดเอ็นเอ็นเอ็นดีดเอ็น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 ดีดเอ็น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 
นี่สวยนะแบบนั้น
สวยเนาะ ขี้อ้อนจังเลยคนเนี้ย
เงินเนี่ยสวย แล้วก็มีขาวส้มอันนี้ก็สวยค่ะป๊าป๊าเนี่ย สวยมากป๊าป๊า
ครับ ต้นไม้สีเหลือง นี่สีดำสวยเลย ใช่ไหมคะ ดูสิ หูเห็นไหมลูก คนนี้สวยมากเลย ใช่ไหมคะ ดูสิเขาบินอยู่นู่นแล้ว นี่ นี่ โอเค ชอบใช่ไหมครับ เก่งมาก วันนี้มาเรียนรู้ เรื่องอ่างเก็บน้ำและผีเสื้อนะครับ